โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีปากช่องที่นี่สถานีปากช่องผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากช่องขอลงจากขบวนรถไปดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะคะขบวนรถจะเทียบในชานชาลาที่สอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ รถไฟไทยอีกวันนะคะ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกๆท่าน มาดูในช่วงของปากช่องบันไดม้าแล้วก็ปางอโศกนะคะ ซึ่งจากคลิปที่ผ่านมาเราพาทุกๆท่านนะดูในช่วงของอำเภอสูงเนินแล้วก็มาสีคิ้ว คือช่วงนั้นจะเป็นการทำทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ แต่สำหรับช่วงนี้นะคะที่อยู่ในช่วงของอำเภอปากช่อง มาปางอโศกเนี่ย จะมีทั้งทางคู่แล้วก็มีความเร็วสูงควบคู่กันไปนะคะ ซึ่งตอนนี้เองเราก็ กำลังออกจากอำเภอปากช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกๆท่าน ไปลงที่กลางดงนะคะเป็นระยะทางที่ไม่ได้ไกลมากนะคะ เราจะดูช่วงปากช่องแล้วก็ บันไดม้าปางอโศกแล้วก็กลางดงนะคะ ซึ่งอยู่ในช่วงของสี่สถานีนี้ก็จะมีทั้ง ความเร็วสูงแล้วก็มีทั้งทางคู่ ที่เรากำลังจะดูกัน ช่วงนี้ก็ออกจากอำเภอปากช่องนะคะก็จะเห็นในรูปแบบที่ กำลังปรับปรุงหน้าดินเพื่อที่จะทำทางรถไฟทางคู่ช่วงนี้จะเป็นของทางคู่ค่ะ จากปากช่องไปถึงบันไดม้าเนี่ยจะเป็นของทางคู่ แล้วก็ ของความเร็วสูงที่อยู่ในช่วงนี้จะอยู่ใน ในช่วงของปางอโศกนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นช่วงนั้นกันนะคะ ช่วงนี้รถไฟจะวิ่งช้ามากๆเลยนะคะ ด้วยเหตุผล หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะอาจจะทำให้ พนักงานขับรถชะลอความเร็วนะคะ ก็จะเห็น ถึงการวางรางรถไฟทางคู่ที่อยู่ในช่วงนี้ เป็นระยะทางที่ยาวมากๆเลยนะคะที่ที่กำลังเริ่มวางรางรถไฟทางคู่ค่ะ พอออกจากปากช่องแล้วเราก็จะเข้าเขตของบันไดม้านะคะ ที่หน้าสถานีบันไดม้าก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยสถานีบันไดม้าเนี่ยอาจจะถูกรื้อถอนในไม่ช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในช่วงนั้นกันค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าจะเป็นทางกลับรถยนต์ข้ามทางรถไฟที่อยู่ในเขตของอำเภอปากช่องนะคะ นี่ค่ะ เป็นทางกลับรถยนต์นะคะ แล้วก็จะมีในช่วงของบันไดม้านี่จะเป็น เอ่อ ทางกลับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเห็นช่วงนั้นกันเนาะสำหรับรถไฟสายอีสานนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่ามีการทำทางรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ทางรถไฟทางคู่ ควบคู่กันมานะคะ แต่ว่าก็แบ่งช่วงระยะกันทำ ก็แล้วแต่ว่าบริษัทไหนจะประมูลได้ในช่วงไหนนะคะ ถ้าบริษัทไหนประมูลได้ในช่วงไหนเขาก็ทำในช่วงนั้นไปก่อน เพราะว่าด้วยทางรถไฟสายอีสานเส้นนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นจากบางซื่อแล้วก็ไปหนองคาย ระยะทางก็ หกร้อย กว่ากิโลเมตร โครงการนี้ก็อีกยาวไกลนะคะ อีกหลายปีกว่าจะกว่าจะได้ใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือนี่ก็คือจุดเริ่มต้นในการทำทางรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ทางรถไฟทางคู่ของสายอีสาน ที่เรารู้ๆกันนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้แล้วก็เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนี่ก็ อยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะบอกนะคะว่าที่พามาดูนี่ก็คือเป็นการทำทางรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ทางรถไฟทางคู่ในเวลาเดียวกันนะคะสำหรับสายอีสานค่ะ เรากำลังจะเข้าเขตของบันไดม้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาถึงเขตของบันไดม้าแล้วนะคะ บันไดม้าเนี่ยก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย เขาจะมีการแบบเหมือนจะรื้อถอนสถานีบันไดม้านะ แต่ก็ยังไม่รื้อนะคะ ยังไม่รื้อนะ แต่ว่าดูสภาพแล้วเนี่ย คงอีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเห็นช่วงนั้นกัน ช่วงของบันไดม้านี่ก็ขยายเลนออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนาะ ก็จะมีการขยายเลนทางรถไฟทางคู่ ช่วงนี้ก็ยังเป็นของทางคู่อยู่นะคะ ส่วนความเร็วสูงนี่จะไปเริ่มต้นที่ปางอโศกนะคะ เรากำลังจะไปถึงกันนะคะ มาถึงช่วงนี้พี่พลขับก็ชะลอรถชะลอรถอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นเขตของการทำงานอยู่ในระหว่างการปฏิบัติงานการทำทางรถไฟทางคู่ ก็จะชะลอความเร็วลงมากๆเลยนะคะ อีกสักครู่เราก็จะถึงสถานีรถไฟบันไดม้าแล้วนะคะ เราต้องมาดูให้เห็นกับตาก่อนที่จะถูกรื้อถอนนะคะ ก็เก็บไว้ในความทรงจำนะคะ สำหรับสถานีรถไฟบันไดม้านะคะ นี่นะ ที่เห็นอยู่นี่ค่ะ ไม่น่าจะนานนะคะ ก็คงอีกไม่นานก็คงจะถูกรื้อถอนแน่ๆค่ะ เราก็ออกจากสถานีรถไฟบันไดม้า เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าจะมีหมอนรถไฟเยอะแยะมากเลยค่ะ ที่เอามาวางไว้ข้างทาง ที่อยู่ตรงนี้นะคะ วิวทิวทัศน์สายอีสานนี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวสายอีสานนะคะ ก็จะมีวิวภูเขาวิวเขื่อนวิวอุ้ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ สำหรับสายอีสานนะคะ ต้องสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้เราก็ออกจากบันไดม้ามาได้ไกลพอสมควรแล้วนะคะ ช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่ปรับปรุงเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับช่วงบันไดม้าช่วงนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะช่วงนี้จะเป็นเหว เป็นเหวลึกมากเลยค่ะ ก็จะมีการถมดิน เอาดินมาถม แล้วก็นี่ค่ะ ช่วงนี้เนาะ จะเป็นเหวลึกมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้นะ มีการถมดินขึ้นมาเยอะมากแล้วนะคะ ให้ดูข้างหลังบ้างค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินหน้าต่อสิคะ เป็นระยะทางที่ไม่ไกลมากนะคะ ปากช่อง บันไดม้า ปางอโศก แล้วก็กลางดงค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ช่วงบันไดม้านี่ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆจริงๆค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นเหวลึกมากๆเลยค่ะ ก็มีการเอาดินมากลบแล้วก็มาถมพื้นเหวตรงนี้ให้อยู่ในระดับเสมอกันนะคะ นี่นะคะ เป็นเหวลึกจริงๆค่ะ ช่วงนี้ สำหรับช่วงนี้ก็ยังเป็นของทางคู่อยู่นะคะ ยังไม่ได้ถึงช่วงของความเร็วสูงนะคะ ยังเป็นของทางคู่อยู่ค่ะ เราจะเริ่มเห็นการวางรางรถไฟอีกช่วงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พอมาถึงช่วงนี้แล้วก็จะเริ่มเห็นการวางรางรถไฟอีกแล้วนะคะ ก็จะยังวางไม่ตลอดแนวนะคะ ก็ยังจะมีช่วงเว้นระยะทางอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถึงปางอโศกแล้วนะคะ ใกล้ๆจะถึงปางอโศกเนี่ย หลังจากปางอโศกไปก็จะเป็นทั้งทางคู่แล้วก็ความเร็วสูงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูช่วงนั้นกันค่ะ ปางอโศกนี้ก็เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะคะ ก็มีทั้งวางรางรถไฟแล้วก็วางหมอนรถไฟ แล้วก็มีการปรับหน้าดิน ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังไม่ได้เสร็จยังไม่ได้สมบูรณ์อย่างที่หลายๆที่นะคะ ปางอโศกนี้ก็ยังยังเหลืออีกเยอะนะคะ ข้างหน้านะคะเราก็จะเห็นไอ้สถานีรถไฟปางอโศก หลังจากออกจากสถานีรถไฟปางอโศกเราก็จะได้เริ่มเห็นของทางรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ทางรถไฟทางคู่ อยู่ในขณะเดียวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูช่วงนั้นค่ะ ก่อนถึงสถานีปางอโศกนี้ก็มีการปรับหน้าดิน เริ่มวางรางแล้วก็เปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เห็นนะคะ ก็เริ่มมีการวางราง วัดระดับให้อยู่ได้ในระดับที่รถไฟจะวิ่งได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงปางอโศกแล้วค่ะ ที่นี่สถานีรถไฟปางอโศกค่ะ ก็เป็นสถานีเล็กๆนะคะ เป็นสถานีตำบลนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมาย ออกจากสถานีรถไฟปางอโศกเราก็จะได้เริ่มเห็นของทางรถไฟความเร็วสูง ที่อยู่ในช่วงของปางอโศกค่ะ แต่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือสะพานข้ามมอเตอร์ไซค์ข้ามทางรถไฟนะคะ เป็นสะพานข้ามมอเตอร์ไซค์ค่ะ เราก็เริ่มเห็นแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ เป็นทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นความเร็วสูง แต่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นของทางคู่ค่ะ นี่ค่ะ ระยะทางช่วงที่อยู่ปางอโศกนี่ก็ สามจุดห้า กิโลเมตรนะคะ สำหรับทางรถไฟความเร็วสูง ระยะทางตรงนี้ก็ สามจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ด้วยวิวทิวทัศน์ทางภาคอีสานก็จะประมาณนี้นะคะ มีภูเขา มีเขื่อนนะคะ ฝั่งนี้เป็นของทางคู่ค่ะ ทางคู่สำหรับปางอโศกนี้ก็ขยายหลายเลนมากเลยนะคะ ขยายไปประมาณ สามถึงสี่ เลนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของความเร็วสูงค่ะพอออกจากปางอโศกแล้วเราก็จะถึงสถานีกลางดงนะคะ ซึ่งเราเองก็จะพาลงที่นั่นนะคะ ที่กลางดงค่ะสลับให้ดูนะคะ ระหว่างความเร็วสูงกับทางคู่ค่ะ ที่อยู่ในช่วงของปางอโศกค่ะระยะทางตรงนี้ สามจุดห้า กิโลเมตรนะคะ สำหรับทางรถไฟความเร็วสูงที่อยู่ในช่วงของปางอโศก ก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ สำหรับ สามจุดห้า กิโลเมตรนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเรานะคะ สิ้นสุดที่ สามจุดห้า กิโลเมตรไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นไปเราก็จะเข้าเขตของสถานีกลางดงนะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ